นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Chip War: The Fight for the World's Most Critical Technology ของ Miller Chris โลกเราใบนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนผ่านไปสู่ในยุคของดิจิตอลอย่างเต็มตัวซึ่งแน่นอนว่าการอยู่ในยุคดิจิตอลนั้นเราจำเป็นต้องใช้เครื่องจักรกลที่เรียกว่า AI หรือ Artificial Intelligence ที่มีความชาญฉลาดอย่างยิ่งสิ่งที่เราต้องใช้ AI เป็นตัวเครื่องมือสำคัญก็เพียงเพราะว่าเราต้องใช้ทรัพยากรมากมายอย่างเช่นความคิดความจำและความสามารถอันลึกซึ้งจริงๆแล้วมนุษย์เรามี capacity ที่ค่อนข้าง limitation นิดหนึ่งหรือค่อนข้างจำกัดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำงานมากเกินไปโหลดมากเกินไปเราก็จะเหนื่อยล้าและอ่อนแรงแน่นอนมนุษย์เราต้องนอนอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำแต่ AI นี้ไม่ต้องนอนเลย AI กิน Data เป็นอาหารแต่แล้วการที่เราจะสามารถสร้างปัญญาประดิษฐ์ที่ชาญฉลาดอย่างยิ่ง AI จะฉลาดด้วยตัวเองไม่ได้แต่ AI จะต้องฉลาดด้วยชิปหรือไมโครชิปนั่นเองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่า processor หรือว่ามันเป็นฮาร์ดแวร์ที่สำคัญมันมีผลต่อเนื่องไปสู่ความชาญฉลาดของ AI นั่นเองจากประสบการณ์ในวัยเด็กของผมผมคิดว่าจริงๆแล้วไมโครชิปหรือ processing เนี่ยมันทำหน้าที่ของมันอย่างเต็มที่เต็มถังมาตลอดในวันที่ผมเป็นเด็กผมรู้สึกว่าในการที่คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งมันจะจัดการข้อมูลมันจะจัดการแรมจัดการฮาร์ดดิสก์จัดการทุกสิ่งทุกอย่างในระบบของคอมพิวเตอร์นี้มันใช้ระบบอะไรนั่นก็คือ chipset นั่นเอง chipset เป็นตัวกำหนดเป็นสมองของระบบทั้งหมดเลยมันรู้ว่าเราคลิกอันนี้มันต้องตอบสนองอันนี้อย่างรวดเร็วมันรู้ว่าถ้าเกิดสมมติสิ่งนี้มันหายไปมันต้องเอานี้มาทดแทนมันจะเป็นเหมือนระบบที่เป็นสมองกลในการที่เสริมสร้างสิ่งต่างๆให้มากยิ่งขึ้นยังไงแล้วก็ตามอย่าลืมเด็ดขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดบนโลกใบนี้ไม่ใช่ความชาญฉลาดแต่เป็นความเมตตาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสอนกันไม่ได้แต่แน่นอนสงครามมันได้เกิดขึ้นเราลืมความเมตตาไปโดยสิ้นเชิงเราเอาแต่สิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีความก้าวหน้าพัฒนามาแทนที่ความเมตตาไปเสียหมดนั่นแหละจึงเป็นวิกฤตการณ์ของชิปแล้ว Chip War หรือสงครามสมองจักรกลจึงเริ่มต้นขึ้นผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าสงครามชิปนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วเราจะพบเจอสงครามนี้อีกนานแค่ไหนจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้พยายามจะเน้นย้ำว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นแต่มันก็ได้เริ่มต้น แบบดำเนินเรื่องนี้มายาวนานพอสมควร ในสมัยก่อนในสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้ว่าก่อนที่สงครามชิปจะเกิดขึ้นเราก็ได้เรียนรู้แล้วว่าชิปนั้นมีความหมายอย่างไรต่อประเทศ ประเทศใดที่ครอบครองชิปประเทศนั้นอาจจะมีเกี่ยว supply chain มากมายมหาศาลไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นไทยเราอย่างหุ้นหลายๆตัวที่เกี่ยวกับพวก Electric Component สิ่งที่เรียกว่าส่วนประกอบของตัวสื่อสารที่เรียกว่าชิปนั่นเองเราก็จำเป็นจะต้องใส่ใจเรื่องนี้ให้มากขึ้นเพราะหุ้นที่เติบโตขึ้นมามากมายมหาศาลเป็นตัวบ่งชี้ได้อย่างชัดเจนว่าเรากำลังให้ความสำคัญเกี่ยวกับชิปจริงๆไมโครชิป ชิป processor หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเกี่ยวโยงเกี่ยวกับสมองจักรกลนี้มันย่อมให้ผลลัพธ์ที่เกินกว่าที่เราจะประเมินค่าได้ในวันหนึ่งเราอาจจะไม่ครอบครองเงินในวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ครอบครองคริปโตเราอาจจะครอบครองชิปและครอบครองชิปนี้เราอาจจะมีเงินและมีมูลค่ามหาศาลมากกว่าสิ่งที่เรามีอีกเมื่อเรายึดหัวหาดของชิปได้เราก็จะค้นพบว่าอำนาจการต่อรองของสงครามการค้านี้จะยิ่งทวีคูณขึ้นถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้เรียนรู้สิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นคือสงครามการค้านี้มันได้เริ่มต้นขึ้นมานานแล้วแต่สิ่งที่มันยากกว่านั้นนั่นก็คือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าสงครามการค้านี้มันได้จบสิ้นลงไปอย่างแท้จริงหรือเปล่าเวลาผลตอบแทนหรืออำนาจใดๆก็ตามที่มันทำให้เรานั้นสงบศึกและก็สยบความเคลื่อนไหวต่างๆในสิ่งที่โลกนี้กำลังเป็นไปนั่นจะเป็นเหตุผลที่สำคัญว่าเรากำลังตามหาสิ่งเหล่านั้นอยู่ความสงบเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องการความใคร่รู้ของเรื่องเทคโนโลยีก็เป็นสิ่งที่เราต้องการเหมือนกันแต่เราต้อง balance เราต้องหาสมดุลเราต้องหาสิ่งต่างๆที่ให้โลกนี้มันสมดุลได้อย่างเด็ดเดี่ยวไม่ใช่ว่าให้โลกใบนี้วุ่นวายต่อเนื่องไปเรื่อยและเราก็จะมีความสุขต่อไปอยู่คนเดียวสิ่งนี้มันไม่สามารถทำได้จริงเกือบทุกอย่างที่ต้องใช้ปัญญาประดิษฐ์เราจะต้องใช้ชิปเพื่อประมวลผลแล้วมันจะแทรกซึมอยู่ในทุกสรรพสิ่งต่อไปไม่เป็นมือถือรถยนต์หรือแม้กระทั่งเครื่องจักรกลต่างๆในยุคนี้ทุกอย่างล้วนใช้ไมโครชิปทั้งหมดเลยชิปเซตนี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราบอกตัวเองได้ว่ามันคือสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ทั้งใบมันมาเปลี่ยนแปลงระบบโครงสร้างสิ้นเชิงมันมาเปลี่ยนวิถีชีวิตรูปแบบชีวิตประจำวันรวมไปถึงการทำงานแน่นอนชิปนี้ disrupt การทำงานอย่างมหาศาลคนที่เคยเป็นสมองหรือไอเดียให้กับบริษัทถ้าเกิดสมมติเรามี AI เรามีชิปนี้เราจะไม่ต้องจ้างคนแบบนี้อีกเด็ดขาดเราซื้อชิปครั้งเดียว one time payment ไม่ได้เป็น recurring expense หรือรายจ่ายแบบต่อเนื่องเราจะสามารถที่จะรับมือและก็ประคับประคองบริษัทต่อไปได้จริงผ่านปัญญาประดิษฐ์และก็ผ่านความสามารถของไมโครชิปนั่นเองมันก็จึงเป็นเกิดวิกฤตการณ์ของการทำงานโดน lay off เรื่องวิกฤตเงินเฟ้อสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สะท้อนไปยังปัจจัยภายในประเทศและภายนอกประเทศมวลรวมแบบนี้แบบไม่สามารถแยกออกจากกันได้เลยมันจึงมีเหตุผลว่าเรากำลังอยู่ตรงไหนของสงครามนี้ประเทศเราอย่างประเทศไทย เราจะรับมือและจัดการกับไมโครชิปนี้ได้อย่างไร มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเอง แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ supply chain ว่าเราจะช่วยหรือว่าพดุง แล้วก็ล้อไปกับสงครามนี้ได้อย่างมากน้อยเพียงใด สงครามเย็นสู่สงครามเทคโนโลยี แล้วมันก็จะนำไปซึ่งสันติได้อย่างแท้จริงไหม มันจะขึ้นอยู่กับมนุษย์ว่าคิดอย่างไร เมื่อมนุษย์นั้นมีความสามารถหนึ่งที่เรียกว่าการปรับตัว มันก็ต้องดูทักษะของแต่ละประเทศว่ามนุษย์หรือคนคนนั้นในประเทศนั้นสามารถปรับตัวได้อย่างยิ่งยวดหรือเปล่า แน่นอนศักยภาพของแต่ละคนไม่เหมือนกัน วันนี้เราปรับตัวได้ในแง่มุมหนึ่งแล้ว เราก็ต้องดูอีกแง่มุมหนึ่งว่ามันสามารถจะปรับตัวได้จริงหรือเปล่า ถ้าเกิดสมมุติเราปรับตัวไม่ทัน แน่นอนเราถูกกลืนกินจากยุคสมัยแน่นอน ยุคสมัยนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะบอกได้ว่ามันจะปรับตัวได้จริง เทคโนโลยีมา disrupt เทคโนโลยีมากลืนกิน และเทคโนโลยีจะมาแทนที่เราหลายๆคน อย่างตัวเองผมอาจจะมีความเสี่ยงนิดหนึ่งในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการวิเคราะห์ในเรื่องของตลาดทุน ผมเชื่อว่าการให้เรารับความเสี่ยงได้สักนิดหนึ่งว่าเราต้อง handle ในวิชาของความรู้ของเราให้ได้มากที่สุด จงเป็น expert ในสายนั้น จงเรียนรู้ว่าสงครามนี้ยังไม่จบลงเร็วๆนี้แน่นอน อาจจะกินระยะเวลาไปชั่วลูกชั่วหลาน อาจจะเกิน 40-50 ปี แต่ไงแล้วก็ตาม สงครามชิปนี้จะต้องดำเนินต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่หยุดยั้ง จนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ครอบครอง หรือจนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งล้มหายตายจากไป ไม่แน่อาจจะมีสงครามที่ใหญ่มากขึ้น วิกฤตการเงิน วิกฤตสงครามชิป และวิกฤตต่างๆนานามากมาย เพื่อให้เราได้ครอบครอง เพื่อให้เราได้แย่งชิง อนาคตนี้ต่อไป สุดท้ายนี้ลองติดตามข่าวสารดูบ้าง เพื่อจะได้สังเกตเห็นว่าชิปมันมีอิทธิพลอย่างไรต่อชีวิตประจำวัน แล้วมันส่งผลเสียหรือดีมากน้อยเพียงใด เรียนดูให้ได้ว่าชิปหรือว่าไมโครชิปนี้ส่งผลยังไงต่อชีวิตของเรา เพื่อให้เราเล็งเห็นป้องกันเปลี่ยนแปลง แล้วก็นำสิ่งนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเราจะดีที่สุด เทคโนโลยีต่างๆมาเข้ามาย่างกายในชีวิตเรามากยิ่งขึ้น เรามีมือถือที่มีไมโครชิป เรามีมือถือที่ชาญฉลาด จงใช้มือถือให้เป็นประโยชน์ เสพสื่อในสิ่งที่ดี พยายามปรับตัวและเปลี่ยนแปลงให้เรามีความคิดที่ก้าวหน้าและรุดหน้ามากยิ่งขึ้น อย่าลืมเป็นข่าวว่าโลกเราใบนี้อาจจะไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัว แต่มันย่อมสอนเราบอกเราให้เราเข้าใจว่าวันนี้เราควรทำอะไรให้ดีมากที่สุด วันนี้อาจจะเป็นวันที่เราพ่ายแพ้ตอนสงครามชิป แต่วันหนึ่งเราจะยืนหยัดต่อสู้ แล้วก็พยายามเอาชนะมันให้ได้ เพราะนี่คือสงครามเย็นที่เราต้องต่อสู้ไปกับมัน แล้วเรามีโอกาสชนะ ถ้าเราตั้งใจมั่นที่เราจะสู้มันต่อไป ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ